เด้อ อันปลามันเนี่ย ผู้ตกใหญ่มันนี่ บักแตงแน่ล่ะ แจ่ว ข้าวหุง ต้มผัก ช่วงแซ่บเลยล่ะ มากินนำข่อยเด้อล่ะเด้อ เฒ่าหล่าก็ได้ เฒ่านางหนูก็ได้ ก็เบิดทุกคนนั่นแหละเฮ้ย เนี่ยข้าวหุงก็งะเสียนะ แจ่วกูก็ชวนละมึงเนี่ย กูบ่ได้เผ็ดพอดีเลย ของแซ่บล่ะ กินเด้อล่ะ มาเด้อ เนี่ยต้มผักกันเลยล่ะ จุกอยู่ เบิดขนาดแซ่บ มันก็บ่ไปง่ายดอกปานใด มันปลากันเลยนะ ปลาค่อใหญ่จังล่ะ คักเลยนะ คำเคยกินค่ะ ยืนรถเลยนะ กินเหลือเพาะอัน ก็หลายกว่า นัวนัวอยู่จุ่มลูกหลานจ้ะ ตั้งใจให้พวก
ข้าวเช้าถ้ากินกันอยากให้พอเนาะ ถ้าเรามีเหือมีแห้งใช่เนาะ เพิ่มพลังก่อน
มาสู่นัวนัวอยู่นี่ ก็จนสะก็ว่า เงินได้แล้วก็ไปถามมาพวกคน บ่ได้กลัวนะครับ ว่าลูกหลานกูม่วนคือกัน
ขอติ ขอนำหนูตินี่จักร้อยจักใด เผื่อมันผากมา
ขอด้วยหนู
พอได้กาแฟจักห่อ
อย่างห่อหนึ่งก็เอาน้ำเย็นนี่ค่ะ ก็ข้ามหมูมะ หมูมะให้ได้ทั้งสามห่อไปเลย เลือกได้ตัวปลาหั่นนะ หาตาแจะหุ่นจานม่วนตะกู มันคือเพาะหมึกแล้ว ต้องว่าคุณนะล่ะ ใครจะได้ กูเฮ็ดตามใจกู ต้องแสบเวลากูกิน ปลาก็แซ่บเลยนะ จี่เด้อ มันจังแซ่บเด้อ ถ้าหมู่เจ้ากินจี่อร่อย
มื้อเช้านี่ก็จี่กิน
หอม กูมักจี่กู
จี่กินกับแจ่วแซ่บ
หอมหมู มันบ่มีอันน่ะ มันชมชื่อว่า
มีมาสมเจ้าก็กินบ่ กินได้บ่ในสมดองๆ